อย่างนี้เลยเหรอ
ปกติเราโทรหากัน
เอาสวัสดีครับ ครับผม
ครับ
ออกกำลังกายแล้วเป็นยังไงบ้างกับคู่เรา
ทำไมครับ
มันรู้สึกว่ามันดูนำกันมากคู่เรา
หมายถึง
คือ
จูมาร์กเหรอครับ
ไม่ดูแบบว่าแม้จะทะเลาะกันแต่ดูรู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยกันตลอดเวลา
อ๋อ
ความจริงเป็นภาระครับนี่คือเป็นภาระ
โอ้โห เก่งมากเลย
คือเวลาเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเขารู้ไงว่าจูเป็นคนที่แบบว่าพึ่งพาได้จริงๆอ่ะฟอสอะไรอย่างเงี้ยก็โทรหาจูใครก็โทรหาจูเพราะจูเป็นที่พึ่งพาที่ดี
อ่า ใช่ใช่ อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงต้องให้เขาต้องให้เขาครับ
นะ แต่เวลาจูมีปัญหาไม่รู้จะโทรหาใครไม่พึ่งไม่ได้
ตัวเอง
ใช่พึ่งตัวเองสวดมนต์อย่างเดียว
เออ
เป็นไงบ้างรู้สึกว่าเป็นไวรัลคู่เรา
ครับ
ครับ
อย่างบุ๊กเหมือนบุ๊กจะเถียงสู้จูไม่ค่อยได้
อ่ะบุ๊กยืนอย่างนี้นี่เป็นบุ๊กจูปะเนี่ย
เนี่ยเขาดูกันเยอะแยะเขารู้
หน้าผมหล่อไง
โอ้
คุณสวย
แล้วผ้าพันคอไปไหนแล้วก่อนแล้วเนี่ย
แต่
รัดคอไปหน่อย
อ๋อ
คนมองว่าเราทะเลาะกันจริงไหมหรือว่าเถียงแค่คอนเทนต์
บางครั้งครับ
แบบทะเลาะกันจริงครับ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ทะเลาะกันจริงคือยังไง
คือทะเลาะกันแบบว่าหมายถึงว่าเหมือนปากมันว่างแล้วมันก็หน้าตามหน้าหมันไส้ไม่ค่อยอยากจะชมมันเท่าไหร่อ่ะก็เลย
ส่วนมากบุ๊กจะเถียงสู้มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ใช่
คือแบบอันเนี้ยดูหน้าตาดิ ชอบทำหน้าอย่างเงี้ยเวลาแบบว่ามันไม่รู้เรื่องอะไรมันก็ เอ้ามาแล้วเหรอ
อยากเถียงมากเลยแต่เถียงสู้ไม่ได้จริงๆครับ
แล้วจริงๆใครเป็นคนเริ่มส่วนมาก
ส่วนมากจะเป็นจู
นี่ครับ
จูจะเป็นเครื่องบุ๊กก็นั่งอยู่เฉยๆบุ๊กนั่งนั่งมึนๆของบุ๊กอะจูก็แบบมาด่าแล้ว
ไม่ไอ้ไม่จริงขอเถียงสุดตัว
หาเรื่องวัน LOL เข้ามาบุ๊กนั่งพักผ่อนแบบ
ฟ้าผ่านะบุ๊กกูบอกเลย
เอาเลย
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวกดกันตรงนี้ค่ะ
ฝนตกด้วย
คือปกติอะบุ๊กมันจะเข้ามาแบบว่าชอบมาแบบมาบัฟอะไรเงี้ยอย่างเช่นมันไปเล่นฟิตเนสมาโอ้ยกล้ามใหญ่แน่นมากเลยแต่จริงๆมันอันปิดเดียวอ่ะเหมือน คือ
มีหลักฐานเดี๋ยวจะปล่อยลง X
ลงเลยค่ะ
เดี๋ยว
ลงเลยค่ะ
จะตัดช่วงเฉพาะช่วงที่คุณ
เออแน่จริงตัดให้เต็มตัดให้เต็ม
<laughs> ขอค้านนิดนึงครับจูเวลาลงคลิปอะไรสักอย่างเกี่ยวกับบุ๊กอะชอบลงคลิปที่แบบบุ๊กเป็นผู้เสียหายอะ ซึ่งจริงๆแล้วอะอันเนี้ยเป็นผู้ก่อการร้ายก่อเหตุ
นี่เป็นคนโดนกระทำด้วยซ้ำ
ก่อเหตุ
อยู่เฉยๆ แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ก็มาด่ามานี่ตลอดเลยโอ้โหรักรักรัก
เรารักไหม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 
เพราะว่าที่ผ่านมาก็เป็นบุ๊กกี้เพราะจูเป็นคนตั้งให้
รัก ใช่
ครับ
บุกกี้
ทำไมดูน่ารักขนาดนั้นน่ะ
จริงๆเพิร์ธเป็นคนตั้งนะ
คือ จริงเพิร์ดเป็นคนตั้งให้เพิร์ดเขาจะชอบแบบว่าเรียกทุกคนน่ารักน่ารักแบบตาต้า
ใช่ ใช่บุกกี้บุกกี้
บุกกี้มาเขาก็เรียกมาว่าชักกี้อย่างเงี้ย เขาเรียก
จูจูจูดี้
เขาเรียกเขามีหลายสรรพนามต้องไปถามเขาเอง
เออ
แม้ในโลกโซเชียลเราจะดูเหมือน
ครับ
ไม่ถูกกันแต่ไปออกกำลังกายด้วยกันไปนู่นไปนี่ไปด้วยกันมัน
ครับ
แข่งขันเขาเรียกว่าการแข่งขันครับถ้าสมมุติว่าเราเอาศัตรูของเรามาอยู่ใกล้ตัวเราจะได้รู้ได้ว่าเขามีพัฒนาการแบบไหนแล้วบ้าง
ตอนนี้เราแข่งเปอร์เซ็นต์ fat ในร่างกายกันอยู่ครับ
ใช่
ซึ่งตอนที่แข่งกันมาก <laughs> แข่งกันขึ้น
แต่เพื่อนยกผอมมากเลยนะเห็นไหมนะ
แล้วอย่างคลิปออกกำลังกายล่าสุดมันคือยังไงที่ฟอสลงอ่ะ
ครับ อ๋อตอนนั้นเสร็จงานครับใช่แล้วก็นัดกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ากินเยอะก็เลยชวนกันไปเล่นออกกำลังกายกัน3 คนใช่ครับ
ใช่
หลายคนรู้สึกว่าอยู่ดีก็สมานฉันท์รักกันแบบ นู่นนี่นั่น
อ๋อกล้องมีกล้องอยู่อะ
มีกล้องอยู่ คือถ้าฟอสอยู่จะตีกันไม่เยอะฟอสไอ้ฟอสมันชอบดูไอ้ฟอสชอบดู
จริงๆฟอสเขาจะเป็นคนห้ามก่อนหรือว่ายังไง
เพราะเป็นคนถ่าย
ไม่ห้ามเพราะเป็นคนถ่ายครับ
เพราะเป็น
ฟอส
ตีกันเหรอ
เขาชอบดูมากเลยเขาบอกว่าแบบว่าบางทีเขากลับบ้านไปเขาไม่มีเวลาเปิดทีวีดูเขาก็มาดูจูกับบุ๊กตีกัน
เขาบอกเขาสนุกของเขา
มันเป็นความสะใจเหรอ
ความ
น่าจะ
อ่ะแล้วเขาไม่ปกป้องบุ๊กเลยเหรอ
สะใจ
อะไรนะครับ
เขาไม่ปกป้องบุ๊กสองคนเนี้ย
เขาเชียร์ด้วยซ้ำ
ฟอนต์เนี่ยนะเอาจริงอะเป็นคนที่แบบว่าซึนๆเขาจะไม่ค่อยแบบเขาจะไม่ค่อยแสดงความรักมากแต่เขาจะชอบแบบว่า โทรมาแล้วแบบว่า feel มา
อะไรอย่าไปแกล้งบุ๊กเยอะอย่างนี้เหรอ
ฝาก อย่า ไม่เขาไม่พูดอย่างนี้เขาไม่ได้อย่างนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวฝากดูฝากพูดกับบุ๊กเรื่องนี้ฝากดูบุ๊กเรื่องนี้
ไม่น่ามีไม่น่ามี อ๋อจริงเหรอ
มีนะมีจริงแบบฝากดูบุ๊กเรื่องนี้หน่อยแบบว่าไม่อยากไปพูดไปพูดมาแล้วแบบว่าเขินอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นห่วง
เขาเป็นห่วงแต่เขาแบบว่า
รู้ยังมาร์กก็มี
ฮะ ด่าเหรอ
ด่าให้หน่อย
อ๋อ
<laughs> พี่บุ๊กไม่ไหวแล้วผมไม่กล้าพูดแล้วด่าไอพี่จูให้หน่อย
รู้ละ รู้ละ โอเครู้ละรับเรื่อง
จริงเหรอมาร์คไม่น่าต้องให้ตัวช่วยแล้วเพราะว่ามาร์คเป็นคนเดียวที่สามารถ
ไม่จริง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  ใช่มาร์
จูรับมือกับมาไม่ไหวจริงๆฮะ
ครักจูมากนะ มาร์ครักจูมาก
ใครบอก อ๋อ
มาร์คบอก
โอเคบอกให้มาร์คมาบอกอะต่อหน้าสิ โอ๊ย เหยียบเท้าทำไม
มึงเหยียบกูค่ะ
มึงก็เหยียบกู ครับ
แต่อย่างล่าสุดจูบอกว่าจูซึ้งในคอนเสิร์ตเขา
ครับ
ครับ
กับซีนเขาไอ้ฟอนบุ๊กในซีน
คือจูอะเห็นมาตั้งแต่วันแรกๆที่เขาซ้อมเพลงนี้คือจูเคยโทรไปหาบุ๊กรอบหนึ่งแล้วบุ๊กกำลังเรียนร้องเพลงอยู่จูก็ถามเรียนร้องเพลงเพลงอะไรบอกว่าเพื่อนสนิทก็แบบว่าร้องไปไหนจะใช้ไปทำอะไรบุ๊กบอกว่าร้องถามจูก็ฟังมันร้องแล้วมันก็บอกว่าถามจูว่าร้องดีไหมจูว่าร้องดีมากร้องดีมากแต่ว่ามันดูไม่ค่อยเศร้าเลยอ่ะดูแบบดูไม่ค่อยอกหักเลยอ่ะให้เพิ่มความอกหักหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ เออ เป็นไง <laughs> วันจริง
น้ำตาแตก
อย่างล่าสุดที่เห็นรูปเขาคู่กันเรารู้สึกว่า moment นั้นไม่มีแล้ว
หมายถึงอะไรนะครับ
รูปที่บอกว่าตอนแรกเขาร้องเพลงเพื่อนสนิทใช่ไหมแล้วรูปล่าสุดที่ลงแล้วจูบอกว่า moment ที่บอกเพื่อนสนิทมันไม่น่าใช่เพื่อนสนิทแล้ว
moment ไหนเมื่อที่อ๋อใช่
อ๋อ ที่คุณลงเอส
อ๋อใช่ใช่ ในลงใน X ใช่ไหมลงใน X ใช่ไหมเขาไม่ใช่เพื่อนสนิทเขารู้เลยว่าเป็น feel แบบว่า แกล้งแกล้งแกล้งเลิกกันอ่ะ
ฮอป
แกล้งแกล้งทำ
อันนี้ฮอปเหรอฮอป
รู้คนดูเขาดูออกบุ๊ก
อะไรนะครับ อะไร
อ๋อ
อันนี้สาววาย เพราะว่าอะไรครับ
หนุ่มวายหนุ่มวายหนุ่มวาย
หนุ่มวาย
คนดูเขาดูออกบุ๊กว่าแบบว่าแกล้ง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 ทำเป็นเลิกกันเฉยๆจริงๆรักกันในฟอนต์น้ำตาคือแบบว่าโหยเราทำมันออกมาได้ดีมากเลยว่ะบุ๊กอย่างงี้
แสดงว่า moment ที่ญี่ปุ่นมันค่อนข้างที่จะ
สองคนนี้มี moment ญี่ปุ่นเยอะมาก ฟอนบุ๊กให้เล่า
อย่าดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มัน secret
อ๋อสิ
ไม่อยากเล่าพี่ฟังก็เลยเหรอ
อะไรนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยววันนี้
อุ้ยนานๆที
มันเล่าไม่ได้นะสิ
ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อหัดต้องมีนะที่จะไปถามฟอสนะ
พฤหัสมีอะไรครับ
พรุ่งนี้ฟอสออกงาน
อ๋อเหรอครับ โอเคได้ครับไปถามฟอสดีกว่าครับ
ทำไมอ่ะ
กลัวเราไม่ตรงกัน
มีหลายเรื่องเกินเหรอ
หลายเรื่องเกิน
หลายเรื่องเกินเหรอ
หลายเหตุการณ์6 คนน่ะปวดมากเลย
กินข้าวแล้วกินข้าวด้วยกันแล้วก็แบบว่ากินปิ้งย่างแล้วคือบุ๊กได้กินก่อนคนแรกนี่แปลว่าอะไรเหรอ
ฮะ
บุ๊กได้กินก่อนคนแรกก็ไปเขาปิ้งเนื้อแล้วเขาก็
อ๋อหิว
อ๋อแล้วเขาคีบให้บุ๊กก่อนคนแรก
อ่า
อ่ะแล้วจูมาร์กอ่ะ
จูกินก่อนสิครับ
อะไรนะครับ
ดูมามี moment ไหม
<laughs> จูมามี moment ไหม
จูมาร์กมี moment ครับ
เอาอีกแล้วมา
จูจะไปแย่งของมาร์กกิน จะเป็น feel นั้น อะไรนะครับ
หวานหวานไม่ได้เหรอหวานหวานอ่ะ
มีให้เขาเล่าเองดีกว่า
หวานๆไม่มีครับมีแต่ตีกัน
ไม่แต่
มี
ไม่
ไม่เคยเห็นไหมตีกันจนรักกันอ่ะ
ใช่เพราะว่าพี่อยากมาถามจูมานานแล้ว
เออ
ครับ
ทำไมถึงต้องถ่ายรูปเป็น signature ทุกครั้งคนอื่นเขาแค่กินแต่เราต้องแก้มชนตลอดเวลาทุก moment
แก้มมันนิ่มครับ
แกมเอ้ย เป็นการใช้หน้าที่การงานในทางที่ผิด
เออ
เป็น
ในทางที่ชอบ
ในทางที่ชอบ
อะไรทางชอบ
อันนี้
เนี่ยคุณฉวยโอกาสนะ
มันเป็นยังไงมันต้องมี signature จริง
ฟอนเขาไม่ทำอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมางอแงขอร้อง
เออ
อย่ามางอแงไม่ชอบ
ไม่เพราะล่าสุดเธอเขาบอกว่า เขาอะกระโดดขึ้นเตียงอะคุณไล่เขาแต่พอมาร์กอะไม่ได้
หนัก นะเพิร์ดหนักบอกเลยเอาจริงนะตอนมาร์กอะก็รู้สึกหงุดหงิดนะแต่ไม่มากเข้าใจได้
อ๋อเรื่องแบบ
แต่เพิร์ดมันจงใจไง
อ่ะ
มันจงใจคือมันอยู่แล้วคือ
มันแกล้งเรา
มันแกล้งมันอยู่แล้วมันจะอยู่เลยมันไม่ยอมลงแล้วมันจะทำให้มันสกปรกที่สุดจูไม่ชอบก็เลยสวดมันไปทีนึง
อืม อ่ะแล้วถ้ามาร์คยังไม่ได้อาบน้ำแล้วถ้าไปอยู่บนเตียงเราอ่ะ
ได้แต่ว่า
ได้หมดแหละยอม้
ได แต่ว่าอย่าดิ้นเยอะเดี๋ยวมันสกปรก
ซึ่งเราสองคนนิสัยเหมือนกันตรงนี้ที่ใครยังไม่อาบน้ำไม่ชอบ
ครับ
ไอ้นี่ก็รักสะอาดไปก่อนดูไม่รู้เลย
อันนี้ ไม่ชอบ โอ้โห
ดูไม่รู้เลยไอ้นี่ก็รักสะอาดเหรอโอ้ตายแล้ว
หน้าผมสะอาดเอี่ยมอ่องขนาดนี้
โอ้ตาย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 
ไม่ให้ความที่
อ๋อ
อ่ะผมก็ใช่ผมก็ไม่ชอบให้คนยุ่งบนเตียงเหมือนกัน
ถ้ายังไม่อาบน้ำ
ใช่ยังไม่อาบน้ำใช่
อ๋อ เนี่ยหน้าสะอาดนะแต่หลังนี่เกลื่อนเต็มเลย
<laughs> ไอจูอยากให้กูพูด
เอามาสิมาสิเอาสิเอาสิเอาสิ
ไอ้นี่ชอบใส่ไข่อ่ะ เออ
ใช่นี้ก็มีเหมือนกันเรื่องนี้เนอะ
ใช่ชอบตีกัน
เออ ชอบใส่ไข่
ชอบใส่ไข่
ถ้าอยากตีกันจริงๆไหม
เคยมากครับ
อนาคตอาจจะมีครับ
เคยมาก
มันมีการที่แบบว่าคุยกันว่าเราไม่ถึงวันกันนะ
มีเคยมีงอนกันจริงๆด้วยแบบว่าทะเลาะกัน อ่ะแล้วคือแซวกันอ่ะแล้วแบบว่าแซวแบบเหมือนแซวผิดเวลาแล้วก็แบบงอนกันไม่คุยกันเลย จูงอน ไม่คุยเลย
จริงเหรอเอามึงงอนกูเหรอ
งอนมึงงอนเลยกูงอนกูแบบกูไม่คุยเลยอ่ะ
เอานึกว่านี่นึกว่านี่งอนนี่
แล้วกูเดินหนีเลย นี่อย่างนี้เลยมันเอาขาแบบว่าจูต้องเดินผ่านมาใช่ไหมมันเดินอยู่ตรงกลางแล้วจูงอนมันอยู่มันเอาขา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พาดนี่ไว้ไม่ให้เดินดูแบบโทษนะครับนี่
อ๋ออ๋อ เออ อ๋ออ๋อจำได้จำได้ ไอ้รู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 ้ไอ้แต่ผมแบบเฮ้ยจูเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เออเออใช่
ขอโทษมาขอโทษ
ใช่ใช่งานสโนไวท์อ่ะ
มาขอโทษ
ใช่ใช่ ใช่
มันเอาขามาวางนี่เลยงอนแบบไม่คุยแล้วแบบว่า
ใช่
ไม่รู้จะแบบมันเดินทางอื่นไม่ได้ โทษนะครับโทษนะครับ
เออแล้วตอนนั้นคือบุ๊กอะตึงๆอะไรใส่จูก่อนไม่รู้ใช่แล้วเราเป็นประเภทที่แบบถ้าเรารู้สึกแบบโกรธหรืออะไรเงี้ยเราจะแสดงให้เขาเห็น เออแล้วกลายเป็นว่าสำเร็จไง
อ่ะ
เออ
ไม่จริงตอนไปง้อเขาเรามีเขินไหมรู้สึกว่า
ก็ไม่ก็แบบเอ้ยอ่ะดีกันไม่อยากแบบไม่อยากให้มันยาเอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราหายไหม
เขาเป็นคนที่แบบว่ามีฟอร์มนิดนึงเขายังไง
ไม่ฟอร์มเลยหายเลย
ไม่ฟอร์มหายเลยหายเลย
ก็ง่ายจัง
เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
<laughs> หายเลย
ถ้าอย่างนั้นอย่างอนปะอย่างอนปะ
เพื่อน
จูเป็นคนงอนง่ายหายเร็ว
เออ
งอนง่ายหายเร็ว
ที่อยากทำรายการคู่กันมั้ย
อยาก
อยากเหมือนกันนะน่าจะมันแต่
ไอ้นี่
ขอปูนกับพี่เตด้วย
โอ้ โอ้โห
ไอ้เพิร์ดอีกคน
ไอ้เพิร์ด ไม่เอาแล้ว
เอเพิร์
เตพอทนเพิร์ดพอเลย เพิร์ดพอเลย
ต้องมีนวมต้องมีอะไรไหม
อะไรนะครับ
ต้องมีนวมเป็นอุปกรณ์หลัก
มี
อ่ะเอาเป็นมีดเลยก็ได้
อ๋อ
ไม่เมื่อกี้ถ้าสี่คนมาจัดรายการคิดว่าใครจะฟังใคร
ไม่มี
ไม่มีครับเป็นรายการวาไรตี้มากๆที่แบบว่าทุกคน4คน4สไตล์ทำ4อย่างพร้อมกันในเทปเดียว
เออ
ใช่พร้อมกัน4อย่าง
ยืนยันว่าเราสองคน
รักกัน
รักกันดีครับรักกันดีครับ
ละกันละกันครับละกันครับ
รักกันดีตีกันตาย
ตีกันตายครับ
คุยกันตายครับ
ตีกันตายหยิกหลังกันบ้างบางทีเป็นสีสันของชีวิต
เออ ใช่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องฝากฝากอะไรอะ ฝากอะไรอ่ะ
อ๋อฝากเหรอ
อ๋อเออ fan con fan con
เฮ้ย
สักหน่อยสักหน่อย 12 สิงหา
ไม่ไงมาไม่มาไงเออ
แฟนคอนครั้งนี้จะแตกครั้งที่แล้วยังไง
คือครั้งแล้วเป็น fan con รวมสายรหัสคราวนี้เนี่ยมาเป็น fan con เดี่ยวของจูกับมาร์คนะครับจูเนียร์มาร์ค fan con จัดวันที่ 12 สิงหาครับขายบัตร 22 มิถุนายนนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับฝากด้วยนะครับมาดูกันเยอะครับ
หลายคนคาดหวังว่าเราจะได้เห็นมาร์คในสิ่งที่ไม่ได้เห็น
มาร์คเนี่ยเขาคิดโชว์ตัวเองไว้ประมาณหนึ่งแล้วบอกเลยว่าตะการตา เดี๋ยวจะได้ดูมุมที่มาร์คไม่ค่อยได้แสดงให้คนอื่นเห็น
ในฐานะหัวเรือเราอยากเห็นอะไรในคู่เขา
พูดเลยว่าอยากไปมากเดี๋ยวจะไปนั่ง 12 ใช่ไหมจะไปตั้งแต่วันที่ 10 เลย
วีเดมเอส
เอาเหรอเอาเหรอ
วันที่10ไปเจอวีเดมเอส
เอาไปตั้งแต่วันที่ 11 เลย
วันที่11
ไปทุกคนไปทุกคนแต่ว่าของคุณที่ผมจะไปร้องแต่เที่ยงคืน
โอเคได้ โอเคได้
ผมจะไปนั่งเชียร์จูมาร์กจูมาร์กอยู่อย่างนี้
ได้เดี๋ยวกูไปบอกเดี๋ยวรปภให้มาไล่
ระหว่างที่คุณอยู่เราอยาก add อะไรเพิ่มหรือฝากอะไรให้เขา
ครับ
บอกเขา
พิจารณา
ก็อยากเชิญชวนทุกคนครับอยากให้ไปคอนเสิร์ตของทุกคู่เลยใช่ก็ GMM ก็ประกาศไปแล้วว่าปีนี้จะมีอะไรบ้างครับผมใครจับจ่ายใช้สอยก็แล้วแต่ใจชอบเลยนะครับ
ถ้าเขาเอาเพื่อน
ครับผม
แต่จูมาข้ามลืมครับเพิร์
สนิท
ใช่ครับ
ต้าใช่
ถ้าเขาเอาเพลงเพื่อนสนิทเราไปร้องได้ไหม
เราเอาคนที่ร้องมาร้องด้วยเลยดีกว่า
เออ
สนใจไหมสนใจไหม
ก็ดีนะ
ถามดูเลยยังไม่รู้ว่ายังไม่รู้รายละเอียดขอบคุณครับ
เออ ได้ครับผมครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับ
เสิร์ชไหม อ่ะยืนรอๆบ้างลูกยืนรอๆบ้าง